สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ 12 มกราคม 2026 ค่ะ วันนี้นะคะเรามีข้อมูลที่แบบน่าสนใจมาก ๆ จาก Coinbase คือเขาไม่ได้แค่บอกว่าตลาดคริปโตปีนี้จะดีนะคะ แต่เหมือนกำลังวาดภาพสิ่งที่อาจจะเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบสำหรับวงการสินทรัพย์ดิจิทัลเลย
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจในรายงานนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีเฉยๆนะ แต่เป็นวิธีที่เขามองเห็นปัจจัย 3 อย่างที่มันไม่ได้เกิดขึ้นแยกกันครับ
อ๋อ
ครับ แต่มันกำลังทำงานร่วมกันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันอยู่ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าวงจรที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ตั้งแต่เรื่องเงินทุนที่ไหลเข้ามา เทคโนโลยีที่พร้อมใช้งานจริง ไปจนถึงผู้เล่นรายใหญ่ ๆ ที่กำลังจะลงสนามแล้วครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยดีกว่าค่ะ ที่ในรายงานเขาใช้คำว่า สภาพคล่องโลกหรือ global liquidity เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะคะ บอกว่าเป็นเหมือนน้ำมันเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียม ที่กำลังถูกอัดฉีดเข้ามาในตลาดคริปโตเลย
ถูกต้องครับภาพนั้นเลย แต่สิ่งที่อาจจะต่างจากรอบก่อนๆก็คือ เงินทุนระลอกนี้เนี่ย มันไม่ได้เข้ามาเพราะการเก็งกำไรอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งนั่นแหละครับ มันพาเราไปสู่ปัจจัยที่ 2
ก็คือเรื่องเทคโนโลยี
ใช่ครับ เรื่องเทคโนโลยีที่พร้อมใช้งานจริง หรือที่เขาเรียกว่า Scale Accelerate
ลองนึกภาพตามนะคะ
ค่ะ
บล็อกเชนในยุคแรก ๆ ก็เหมือนอินเทอร์เน็ตแบบ dial up อะค่ะ
อ๋อ ที่ช้าๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่พอจะส่งอีเมลได้ แต่จะให้ดูหนังออนไลน์นี่คือไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเป็นบรอดแบนด์ของบล็อกเชนแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมาก เหมือนเรามีทั้งเชื้อเพลิงชั้นดีแล้ว แล้วตอนนี้เครื่องยนต์ก็ถูกอัปเกรดให้แรงขึ้นจนพร้อมใช้งานจริง ซึ่งนี่ก็คงเป็นเหตุผลที่รายงานเขาเน้นเรื่องการเติบโตของ stable coins ด้วยใช่ไหมคะ
ตรงประเด็นเลยครับ
ไม่ใช่แค่เงินที่เข้ามาพับรอไว้เฉยๆ ครับ
เงินทุนหมุนเวียน
ครับ มันคือเงินเดือนของบริษัท Web3 คือสภาพคล่องใน DEX คือเงินที่ศิลปินได้จากการขาย NFT พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเงินสดในลิ้นชักที่พร้อมทำธุรกิจเลย
เป็นสัญญาณของระบบนิเวศที่แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ แข็งแรงกว่าการที่เราไปดูแค่ราคาบิตคอยน์ที่พุ่งขึ้นเพียงอย่างเดียว
โอเคค่ะ เรามีทั้งเชื้อเพลิง มีทั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแล้ว แต่ส่วนที่คิดว่าน่าทึ่งที่สุดในรายงานนี้นะคะ แล้วก็อาจจะฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์หน่อยๆ
ครับ
คือเรื่องที่ว่าใครกำลังจะเข้ามาเป็นคนขับ ซึ่งก็คือเทรนด์ที่เรียกว่า corporate treasuries
อืม
การที่บริษัทใหญ่ ๆ จะเริ่มย้ายเงินสดสำรองมาเก็บในรูปสินทรัพย์ดิจิทัล แต่คำถามก็คือบริษัททั่วไปที่เขาค่อนข้างระวังความเสี่ยงเนี่ยนะ จะกล้าย้ายเงินจากธนาคารมาไว้ในสิ่งที่ผันผวนอย่างบิตคอยน์จริงๆเหรอคะ
นั่นแหละครับ คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
และเป็นตัวที่ทำให้วงจรเนี้ยมันสมบูรณ์แบบจริง ๆ นั่นก็คือความชัดเจนด้านกฎระเบียบ หรือ regulatory clarity โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับ
อ๋อ เรื่องกฎหมายนี่เอง
ใช่ครับสำหรับสถาบันการเงินหรือบริษัทมหาชนเนี่ยกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนมันไม่ใช่แค่ไฟเขียวให้เข้ามาลงทุนนะ แต่มันเปรียบเสมือนกรมธรรม์ประกันภัย
กรมธรรม์ประกันภัย
ครับ คือเป็นสิ่งที่ฝ่ายกฎหมายของเขาสามารถลงนามรับรองได้แบบสบายใจ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความลังเลในอดีตมันหมดไปเลย แล้วก็เปิดทางให้ผู้เล่นรายใหญ่กล้าเข้ามาอย่างเต็มตัว
อย่างนี้นี่เอง พอฟังแบบนี้แล้วมันไม่ใช่แค่ 3 ปัจจัยที่แยกกันเลยนะคะ แต่มันคือวงจรที่ขับเคลื่อนตัวเองจริง
ครับผม ความชัดเจนทางกฎหมายดึงดูดเงินสถาบัน เงินนั้นก็ไปเร่งพัฒนาเทคโนโลยี พอเทคโนโลยีดีขึ้นก็สร้างการใช้งานจริงที่จับต้องได้
ๆ แล้วการใช้งานจริงนี่แหละครับ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าระบบนิเวศนี้มันมีค่าพอ
พอที่จะต้องมีกฎหมายมารองรับ ทุกอย่างมันส่งเสริมกันเป็นทอดๆเลย ภาพรวมมันเป็นแบบนั้นเลยครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อมากๆ
ค่ะ
ว่าถ้าวงจรนี้มันเกิดขึ้นจริงอย่างที่เขาคาดการณ์นะ ถ้าบริษัทมหาชนทั่วโลก เริ่มย้ายเงินสดสำรองมาไว้ในบิตคอยน์กันอย่างแพร่หลายจริง ๆ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ราคาบิตคอยน์จะไปหยุดที่ตรงไหน
โอ้โห
แล้วค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกมุมมองจาก Coinbase กันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ ในโลกคริปโตกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ